สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นช่วงของคอร์ดอีกท่อนหนึ่งของเพลง Un amor นะครับท่อนนี้มันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวผมลองให้ดู ลายโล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 ลาย โลลายโลลายโลลาย โลลาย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 โลโล ลายโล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 ลาย โลลายโลลายโลลาย โลลาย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 โลโล โอเค ให้ช้าๆก็คืออย่างละบาร์เลยสำหรับสัดส่วนถ้าเรานับแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ก็คืออย่างละบาร์หนึ่งและสองและสามและสี่และถ้าเรานับแบบตามตัวโน้ตหนึ่งและสองและสามและสี่และและถัดไปหนึ่งและสองและสามและสี่และ ถัดไปหนึ่งและสองและสามและสี่และถัดไป สี่ หนึ่งและสองและสามและสี่และ A minor หนึ่งและสองและสามและสี่และ ทีนี้ F sharp minor เจ็ด flat ห้า หนึ่งและสองและสามและสี่และ อ่าทีนี้ไปที่ บี เจ็ด หนึ่งและสองและสามและสี่และอ่าทีนี้ไปที่ E minor หนึ่งและสองและสามและสี่และอ่าสุดท้าย E, อ่า E major จะเป็นเจ็ดก็ได้นะครับก็คือ E major นี่เองจะใส่เจ็ดก็แล้วแต่นะครับอันนี้หนึ่งและสองและสามและสี่และ โอเคพอรวมกันก็อย่างละบาร์ อันนี้ A minor D G C แล้วก็ F sharp minor เจ็ด flat ห้า ตัวนี้ก็ได้อันนี้ โอเคแต่เราจะเน้นเบสตรงนี้ ทีนี้ไปที่ บี เจ็ด E minor แล้วก็ E โอเค พอเราได้ใช่ไหมเราก็เอามาเชื่อมต่อแบบนี้ ลายลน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 ลาย ลนลายลนลายลนลาย ลนลาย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 ลนล ลายลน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 ลาย ลนลายลนลายลนลาย ลนลาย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 ล ลายลนลายลนโล อ่าสำหรับตรงนี้เวลาจะจบใช่ไหมอ่าเราจะทำไงลายลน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 ลาย ลนลาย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 ลนล ลายลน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 ลาย ลนลายลนลายลนลาย ลนลาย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 ลน โล นะ แต่มันต้องร้องเสียงสูงนะ ลายลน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 ล ลายลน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 ลาย ลนลายลนลายลนลาย ลนลาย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 ลน โล โอเค ลองไปฝึกดูช้าๆนะครับ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ